สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชติพาเพลินค่ะ วันนี้บ้านสวนมาเก็บพริกค่ะคุณผู้ชม มาเก็บพริกไปขายเนาะพริกมันก็แก่จะวายแล้วค่ะ เพราะว่าต้นก็จะตายแล้วเพราะฝนตกหนักเนาะ มาเก็บพริกค่ะ แล้วก็ อยากกินซุปขนุนค่ะ ช่องน้องเอ ครัวหลังบ้านทำซุปขนุนเนาะ เข้าไปดูช่องของน้องเอ แล้วอยากกินก็เลยนี่ค่ะ ไปตัดขนุนมาแล้วก็ต้มไว้แล้วก็จะลงไปเก็บพริกแล้วค่ะ กว่าจะมาได้เนาะ เด็กๆดูแลหลานๆซักผ้าทำกับข้าวนู่นนี่นั่นแล้วก็เตรียม ขนมจีนค่ะขนมจีนพริกป่นผงชูรสปลาร้าน้ำปลาน้ำหนึ่งขวดมาเผื่อเราหิวเนาะหิวก็ได้ขยำขยำกินเลย คนแก่อายุมากแล้วถ้าหิวนี่มันจะสั่นค่ะจะไม่มีแรงถ้าหิวก็กินถ้าไม่หิวก็เอากลับบ้านค่ะนี่ค่ะ เข้าไปดูช่องเพื่อนๆนี่เขากินขนมจีนซาวน้ำนี่โอ้ยอยากกินอยากกินกับเขา น่าอร่อย เดี๋ยวบ้านสวนขออนุญาตไปเก็บพริกก่อนนะคะนู่นค่ะพริกก็วายแล้วค่ะ เดี๋ยวบ้านสวนไปเก็บพริกก่อนนะคะ พริกมันสูงมันแก่แล้วค่ะก็เลยทำสาวมันซะเลยหักมาเลยค่ะ หักมาเก็บในร่มเลยนะคะ นี่จ้า พริกแก่แล้ว เป็นการทำสาวเขาซะเลยค่ะ อากาศร้อนมากๆเลยค่ะ อากาศร้อนมาก ฝนไม่ตกก็ร้อนเนาะ พริกมันกลายพันธุ์แล้วค่ะเอาไว้หลายปีละ เดี๋ยวไม่เอาละพันธุ์เนี้ยเดี๋ยวถ้าปลูกใหม่ก็จะเอาไปซื้อเมล็ดพันธุ์ใหม่มาปลูกค่ะ เมล็ดพันธุ์พริกกะเหรี่ยงนี่แหละแต่อันเนี้ยไม่เอาพันธุ์ไว้ละ เขาแบบกลายพันธุ์แล้วปลูกหลายปีแล้วค่ะ บรรยากาศน่าผูกเปนอนค่ะ ผูกเป <laughs> แล้วก็นอนเนาะนอนหลับเย็นสบาย เงียบสงบ เดี๋ยวเก็บเม็ดมันแล้วก็เอามีดเนาะไปถางเครือ มันจะมีเครือถั่วผีขึ้นตามต้นเขาเนี่ยคุม หน้าฝน อะไรก็โลกลุงลังไปหมด กลายพันธุ์แล้วเม็ดเริ่มเล็กละ เม็ดเม็ดไม่ใหญ่แล้วก็เนี่ยเนี่ยเขาเป็นโรคแล้ว เก็บเม็ดแล้วก็ตัดแต่งตัดเครือตัดอะไรตัดหญ้าแล้วก็ ฉีดฮอร์โมน ดูแลอีกแล้วก็เป็นเม็ดอีกแต่ก็จะตัดออกที่สูงๆนะมันสูงเกิน เก็บพริกเสร็จแล้วค่ะนี่ค่ะแล้วก็เตรียมใส่ถุงแล้วอันนี้สิบบาทค่ะ สองขีดสิบบาทแล้วก็อันนี้หนึ่งกิโลเขาสั่งหนึ่งกิโลห้าสิบบาทขายไม่แพงค่ะ
แม่เหรอ
แล้วก็ต้มขนุนค่ะนี่ค่ะต้มขนุนก็สุกแล้วเสร็จแล้วค่ะจะกลับบ้านแล้วค่ะ ห่วงหลานเล็กๆเนาะอยู่กับตา ตาก็ไม่ค่อยดีค่ะคือเหยียบผานขี้เมา อ่าเท้าตรงหัวแม่เท้าเป็นแผลลึกแผลใหญ่ทำงานไม่ได้เป็นเดือนนู่นแหละค่ะ ก็เลยแม่บ้านก็เลยต้องมา ดูสวน มาดูสวนมาดู จัดการให้เขาหว่านข้าวนู่นนี่นั่นให้เขาปั่นนาหว่านข้าว
นี่อะไรอ่ะ
ก่อนนะคะเดี๋ยวยายเอาไอ้นี้ พริกไปไปใส่รถก่อนนะลูกนะเด็กๆมาเล่นด้วย เนี่ยค่ะเตรียมของขึ้นรถละจะกลับบ้านละ เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้อาจจะมาใหม่เพราะพริกยังเก็บไม่หมด เพราะว่าเก็บประมาณนี้แล้วก็จะกลับบ้านแล้วค่ะ ต้องไปดูแล มินจูค่ะ ลืมไปว่าวันนี้ตาก ขยะไว้เดี๋ยวจะเผาขยะสักหน่อยค่ะกลัวฝนตก นะคะ เดี๋ยวจะเผาขยะสักหน่อยมันขวางทางเนาะทางเข้าทางออกเดี๋ยวจะเผาขยะสักหน่อย เดี๋ยวก่อนยายเผาขยะลูกไปเลยไปไกลๆเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไฟไฟกลัวไฟค่ะ เดี๋ยวยายเผาขยะก่อนนะคะ
หนูไปว่านยายเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ยายเผาขยะก่อนหนูค่อยไป
หนูจะไปบ้านยาย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งมาลูกให้ยายเผาขยะตรงนี้ก่อนเผาได้แค่ไหนก็ยังดี
ย่า ไฟมันยังไม่ติด
ติดแล้วลูกติดแล้ว
ตุ้มตุ้มตุ้ม จริงจังจริงจังจริงจังดูยันยัน
กลับบ้านก่อน